ชวบ สวัสดีครับ หลังจากที่ EP ก่อนหน้านี้ผมทำ DIY กับNissan NV100 clipper คันนี้นะฮะ เพื่อที่จะทำเป็นรถนอน เป็น camping car นะครับ ผ่านไปประมาณเกือบอาทิตย์ผมทำทุกวันนะ แต่วันละไม่กี่ชั่วโมง เพราะว่าต้องทำงานที่ร้านด้วย แล้วก็หลังจากมีเวลาว่างก็แวบมาทำนะครับ เดี๋ยวดูความคืบหน้า ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่า นี่ครับ มืดใช่ไหม มืดได้ นี่เรามีนี่ ปั๊บ เป็นไงล่ะ นี่ครับ นี่คือ ปูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นทุกอย่างปูแล้วเรียบร้อย แล้วก็ด้านล่าง ก็เสริมความแข็งแกร่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเอาไว้ วางของ นี่ครับ ห้ามว้ามีสปอนเซอร์หรือเปล่าวะเนี่ยนะครับ นี่คือที่บังแสงกันแสงนะครับผมก็ใช้เป็นโฟมแผ่นบางนะฮะโฟม 5 มิล แต่ผมใช้เขาเรียกอะไรกระดาษลายไม้อะติดเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะ ไม่ให้มันหักง่ายนะครับ แล้วก็ติดด้วยอันนี้ฮะแม่เหล็กนะฮะเพื่อเราจะปิดกันแสงเวลาเรานอนไม่ให้แสงเข้าทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับ แน่นสนิทฮะสองด้านเลยนะครับครับ วันนี้อากาศหนาวมากเลย วันนี้อากาศหนาว แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ผมก็ไปซื้อผ้าม่าน อันนี้ส่วนใหญ่แล้วผมใช้วัตถุดิบที่ผมซื้อมาทำเนี่ยจะเป็นจากร้าน100 เยนนะฮะเขาเรียกอะไร ร้านไดโซะ100 เยนนะฮะ ผ้าม่านนี้ก็จะเกือบจะพอดีเลยนะครับ ผมใช้แม่เหล็กในการติด เพราะว่ามันจะได้ไม่เขาเรียกว่ามันจะได้เก็บง่ายนะฮะ มันจะได้ถอดเก็บง่าย แต่ผมจะต้องวัดก่อนแล้วก็ผมจะเย็บแม่เหล็กเนี้ยเข้าไปไว้ในผ้าเลยนะฮะ ไม่ให้มันหลุดนี่ครับ มันจะพอดีเลยนะ หลายๆคนที่ ไปแคมปิ้งคาร์ในรถเนี่ย นอนในรถเนี่ย มีปัญหาในเรื่องของ การดูดอากาศเวลาเราทำกับข้าวในรถอย่างวันนี้ฝนตกสมมุติเราออกไปแคมปิ้งเราเจอฝนตกนี้เราไม่สามารถที่จะ ไปทำกับข้าวหรือตั้งโต๊ะกินข้างนอกได้เราจะต้องทำข้างใน ผมทำไว้แล้วเนี่ยเป็นตัวนี้ของผมนี่เป็นตัวนี้ฮะ เป็น เขาเรียกอะไรพัดลมดูดของไอ้พวก ใช้กับคอมพิวเตอร์ใช้กับ คอมพิวเตอร์นะฮะเราซื้อมาในราคาไม่แพงแล้วก็มาใส่ อันนี้ผมใช้เป็นโฟม ตัวนี้มันจะ เป็นโฟมที่มีความหนานี่นะหนามากเลยนะครับ หนาประมาณ20เซนเอ้ยไม่ใช่สิ2เซนประมาณ2เซนนะฮะ2เซนหรือ2เซนครึ่งประมาณนี้ แล้วเราก็เจาะ ให้มันพอดี ยัดเข้าไปผมยัดเข้าไปอย่างนี้ ส่วนลายพวกนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็หาพวกลายที่มันขายในร้าน100 เยนหรือบ้านเราก็จะมี60 บาทใช่ไหมร้าน60 บาทไดโซะมันจะมีขายนะครับเอามาติดเพื่อที่จะให้มันเกิดความแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วมันที่สำคัญคือมันเบาน้ำหนักมันจะเบานะ บางคนก็ใช้ไม้อัดแผ่นบางๆก็ได้เหมือนกันนะแล้วแต่ไอเดียแต่ไอเดียผมว่าผมทำแบบนี้ มันสะดวกกว่านะฮะส่วนด้านนอกผมติดเป็นสีดำเพราะว่ามันจะให้เข้ากับสีรถด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะติดให้ดูนะครับ ลืมบอกว่าด้านล่างผมก็ทำเป็นร่องนะ ทำเป็นร่องเพื่อที่ให้มันเข้ากับขอบกระจกตรงนี้นะครับ ผมจะติดให้ดูเราก็เอาใส่ไว้เนี่ยตั้งไว้ขอบกระจกวัดมันพอดี นี่ครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับให้กระจกมัน ไม่ต้องกดขึ้นแรงนะกดให้มันอยู่แค่นี้ก็พอแล้วครับมันก็สามารถที่จะ ทำงานมันก็สามารถที่จะอยู่แล้วครับเพราะว่าน้ำหนักมันเบา นะอันนี้เราก็เสียบเข้ากับ power bank หรือจุดจ่ายไฟของเราเนี่ย เห็นไหมครับ เยี่ยมเลยเห็นไหม นี่ครับ นี่เวลาเราทำกับข้าวสมมติเรา ทำอาหารง่ายๆที่มันอยากจะปิ้งย่างอะไรก็ตั้งโต๊ะตรงนี้โต๊ะเล็กๆตรงนี้นะครับ เราก็ใช้เตาตั้งตรงนี้แล้วก็ปิ้งย่างได้มันก็จะ ควันมันก็จะออกไปข้างนอกนะฮะ มันไม่เพราะว่าเราอยู่ในรถเนี่ยเราจะปิดประตูปิดอะไรกลางคืนเราก็ปิดหมดทุกอย่าง นะครับ นี่ฮะ ถ้าสมมติมันเป็นหน้าร้อน ถ้าหน้าร้อนเราไปแคมปิ้งหน้าร้อนเนี่ยนะ มันก็จะเราเปิดดูดอากาศความร้อนจากในรถออกไปข้างนอกได้นะครับ ผมถือว่า เกือบจะ 100% นะ เกือบจะ 100% สำหรับรถแคมปิ้งคาร์ของผมนะฮะ เนี่ยลองโอ้สบายเลยครับ เห็นไหม นอนได้สบายเลย กว้างขวาง จริงๆนอน2คนได้นะ นอน2คนก็ได้นะครับ รอติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วย EP ที่ 2 กับ การ DIY Nissan nv100 clipper ขอบคุณมากที่ติดตาม สวัสดีครับ